มันมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ นั่นก็คือฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก นะครับ
ครับ
ภาคเอเชียยืนยันแล้วนะครับ แปด ทีมครึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเล่า
อืม
ผมเล่าภาพคร่าวๆแบบนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องของการคัดเลือกนะ แปด ทีมครึ่ง แปด ทีมครึ่งเนี่ย มันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ อ่า อย่างรอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ เขาก็จะเอาทีมที่นะครับมีอันดับฟากของเอเชียมาไล่เรียงลำดับกันเนี่ยนะครับ FIFA Ranking เนี่ย มา มาไล่เรียงกันตั้งแต่ลำดับ ยี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เตะเหย้าเยือนนะครับ แล้วก็หาทีมชนะได้ สิบเอ็ด ทีม สิบเอ็ด ทีมเสร็จปุ๊บ มารวมกับ ยี่สิบห้า ชาติแรกของทวีปเอเชียมาเตะกันต่อในรอบสอง อ่า ซึ่งรอบสองเนี่ยก็เตะเหย้าเยือนปุ๊บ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  เสร็จแล้วก็เอาเป็นว่าผมเล่ารวมๆนะฮะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะยาวแล้วมันจะซับซ้อนไป รอบสาม ที่ ที่เราใฝ่ฝันกันน่ะพี่ธง รอบสามอ่ะนะ
ครับ
ที่เตะกัน สิบสอง ทีมอ่ะ มันจะกลายเป็นเตะสิบ
อืม
สิบแปด ทีมแล้วทีเนี้ย
อ๋อ
อ่า มันจะกลายเป็นเตะ สิบแปด ทีมแล้วนะครับ ก็เอาง่ายๆผม ผมเล่าคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านได้ ได้ ได้ ได้อ่านแล้ว สิบแปด ทีมเนี้ย โอกาสอยู่ในมือเราเนี่ย เต็มๆคือ แปด ทีม ก่อนที่อีก อีกอีกทีมนึงเนี่ย
อืม อีกครึ่งหนึ่ง
จะไปเล่นในรอบ Intercontinental Continental ในรอบทวีป
ครับ ครับ
โค้ชธงมองยังไง เพราะว่าแหมปี สองพันยี่สิบหก มันไม่ไกลแล้วมัน สี่ ปี แต่รอบคัดเลือกปีหน้ามาแล้ว
อืม
เราต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง เราต้อง เราต้องตื่นตระหนก หรือว่าเราต้อง เราต้องอะไร อะไรยังไงบ้างกับ กับโควต้าที่ประกาศมาอย่างเป็นทางการละ
อันดับแรก เราต้อง ปักธงกันก่อน ว่าปีนี้ฟุตบอลโลกคราวนี้เราจะไปหรือเปล่า
ครับ
มันต้องมีความชัดเจนจาก เอ่อเป้าหมายก่อน
อือฮึ
ถ้าเป้าหมายออกมาแสดงชัดเจนเลยว่าปีนี้ฟุตบอลโลกครั้งนี้ มันมีโควต้าแปด แปดทีมครึ่ง เรามีโอกาสแล้วฉะนั้นปีนี้เราจะต้อง
ครับครับ
ไปบอลโลกให้ได้โอกาสแบบนี้หายากถ้าปักธงว่าไปบอลโลกเนี่ย ให้ได้เนี่ย การทำงานมันจะไปอีกรูปแบบนึงเลย แต่ถ้าเราไม่ออกมาประกาศชัดเจนว่าเราจะไปบอลโลกครั้งนี้
ฮะ
การทำงานมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันดับแรกเลยต้องปักธงว่าประกาศลั่นเลยว่า
ครับ อือฮึ
ครั้งนี้เราขอมีเอี่ยวหนึ่งในแปดทีมครึ่ง
คุณครูครับ อ่า ยก ยกมือเหมือนคุยกับโก อ่ะคุยกับอุ้มสัปดาห์ที่แล้วเลย
ครับ
คุณครูครับ
ครับ
คำถามก็คือ ใครจะกล้าปักธงครับ ว่าเราจะไปฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก
เอาแน่นอนก็ต้องเอ่อ ฝ่ายที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือ
เออ
สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอันนี้ผมพูดตัวปกติผมก็จะไม่ค่อยพูดถึงกับการบริหารสมาคมเท่าไหร่แต่อันนี้มันมีผลกับการเตรียม
เออ
สมาคมฟุตบอลประเทศไทยก็ต้องออกมาปักธงเลยว่าฟุตบอลโลกคราวนี้
ครับ
เราหวังอะไร ถ้าเราหวังเพื่อที่จะหาประสบการณ์สร้างทีม
อืม
ก็ก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราหวังจะไปบอลโลกเนี่ยต้องกล้าออกมาแสดงวิสัยทัศน์
ครับ
เพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่าปีนี้
อืม
ครั้งเนี้ย เราต้องการที่จะไปบอลโลกด้วยโควต้าที่มันมากขึ้นถ้าออกมาปรับมันก็จะ
อืม
ทำงานก็จะไปในทางนั้นเพราะนั้นสมาคมก็ต้องออกมาออกมาแสดงแสดงมันเป็นคำถามที่ต้องตอบได้เดี๋ยวก็ต้องสมาคมอยู่แล้วครับ
ครับ คราวนี้ อ่า มัน มันจะไป มันจะไปอยู่ สอง ทางนะ สมมุติว่าปักธงว่าปี
ครับ
สองพันยี่สิบหก เราจะไปบอลโลก เพราะว่า อ่า โควตามากขึ้นได้ แปด ทีมครึ่ง เรามีโอกาสได้ลุ้นอะไรก็ว่าไปนะฮะ ก็จะมีอีก ผม ผมจะถาม ถามซ้ายถามขวาไปเรื่อย ๆ เลยนะพี่ธงนะ
ครับมาถามมาเลย
ก็จะมีอีกฟากหนึ่ง โอ๊ย เพ้อฝัน นี่ ๆ ผม ผม ผมพยายาม เอ่อ จินตนาการถึงอีก อีกมุมมองหนึ่ง โอ๊ย เพ้อฝัน เอา FIFA Ranking มาคุยกัน เอ่อ เจออุซเบย์ก็ชนะไม่ได้ เจอตะวันออกกลางก็ชนะไม่ได้ นับนิ้วมา อุ๊ย อาเซียนก็ยังข้ามเขาไม่ได้ ชนะเขาไม่ได้ จะตอบเขายังไงครับ อย่างนี้
เออไม่มันมันมัน คือจะตอบยังไงอ่ะถ้าพี่ตอบคือถ้าเอาเอาความรู้สึกเลย
ไม่ ๆไม่ไม่หมาย หมาย หมายถึงว่าไม่ได้ให้พี่ธงตอบอะนะ หมายถึงว่า
อืม
ถ้า ถ้าชู ถ้าปักธงเนี้ย ปี สองพันยี่สิบหก จะไปฟุตบอลโลกให้ได้ เราจะไปอเมริกา ไปแคนาดาอะไรให้ด้วยกัน จะต้อง
อืม
จะต้องตอบสังคมฟุตบอลยังไงบ้าง จะต้องทำยังไงบ้าง เพราะเดี๋ยวอีกฟากหนึ่งก็แย้งแน่นอน แบบ โอ๊ยเพ้อฝัน
อืม
อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่
อืม โอเค
อะไร อะไรอย่างงี้
เอาเถอะ ถ้ามีการประกาศออกมาว่าจะไปฟุตบอลโลก ก่อนที่จะประกาศเนี่ย เขาไม่ได้คิดปุ๊บแล้วประกาศเลย พอเขาคิดปุ๊บก่อนที่จะประกาศเขาก็ต้องมีการเรียก ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาพูดคุยอยู่แล้วมันเป็นเรื่องหลักการบริหารธรรมดาต้องพูดคุยว่าเอ้ย
อืม อืม
มันโอกาสไปแปดแปดทีมครึ่งเนี่ยโอกาสมันดีมาก และเราจะไปกันยังไงเพราะว่าไอ้ทีมอื่นมันก็ต้องการไปตอนนี้เหมือนกัน
อืม อืม อา นี่นับนิ้ว
อ่า
อ้าว อ้าว สมมุติเอาแค่ใกล้
อ่า
ๆเรานะ อา นี่ ๆ ยิ่งคุยยิ่งหนุกเอาแค่ใกล้
อืม
ๆ เรานี่ อ้าว สมมุติว่าเราประกาศบอกนี่ สองพันยี่สิบหก เราจะไป แปด ทีมครึ่ง เวียดนามเขาจะประกาศไหม เขาก็ต้องประกาศเหมือนกันถูกไหมพี่ธง
อืม
ถูกเปล่า ฟาก อ่า อเมริกา แคนาดาทางนู้นเนี่ย มันต้องไปรอบ สาม ที่มี สิบแปด ทีมให้ได้ก่อน อ้าว พี่ไทยจะไปแล้วเวียดนามไม่ไปหรือ
อืม
แล้วมาเลเซียไม่อยากไปหรือ
เออใช่
เออแล้ว
อยากไปทั้งนั้น
<chuckles> แล้วเราจะ เราจะไป เราจะไปได้อย่างไร ถ้าเรายัง ยังกินเขายากอยู่อย่างงี้ หรือ หรือ หรือผมต้องเลิกมองเรื่องพวกนี้แล้ว <chuckles>
เราก็ต้องกินให้ได้สิคือ
<chuckles>
มันเลิกไม่ได้ทุกมันมีวิธีการอยู่ก็
เออ
คือพี่เชื่อว่าก็ต้องมาพูดคุยกันให้ให้มันสะเด็ดน้ำแบบว่า เอ่อถ้าสมมุติว่า มาโน่ทำต่อถ้าพี่เป็นสมาคมหรือพี่เป็นนายจ้าง
อืม อืม
พี่ก็จะบอกว่ามาโน่
อืม
ยูเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน ไอต้องการจะไปบอลโลกคราวนี้
อืม
แต่เราต้องผ่านทั้งมาเลเซียเวียดนาม รวมถึง
อืม
ใครก็ตามสิงคโปร์ที่เขาก็อยากจะไปครั้งนี้เหมือนกันรวมถึงเอเชียทีมอื่นโซนอื่นก็อยากไป
อืม
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ถ้าผมต้องการไปคุณจะทำให้ผมได้ไหมและ คุณจีคิดว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างในฐานะที่คนเป็นคนดูแลในเรื่องของแทคติกกลยุทธ์ในผลการแข่งขัน สมาคมไม่ต้องทำ สมาคมเรียกมาโน่มาถาม
อืม
จริงๆแล้วให้มาโน่แสดงวิสัยทัศน์แล้ว เชื่อเหลือเกินว่าพูดอะไรออกมาจะตัดสินได้เลยว่าจะมีโอกาสได้ไปไหม เรียกมาคุยก่อนอันนี้ถ้าสมาคมเรียกมาโน่มาคุยผมอยากไป
อือฮึ
คุณต้องการอะไรบ้างคุณต้องการอะไรบ้างและคุณจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ไปบอลโลกคราวนี้ในเมื่อคู่แข่งเยอะขนาดนี้โควต้าเยอะขนาดนี้คุณแสดงวิสัยทัศน์ออกมา
อือฮึ ครับ
งานหนักต้องตกที่โค้ชแล้วสมาคมมีหน้าที่ไล่บี้อย่างเดียว
ครับ
ครับ
อืม ครับ อา ผม ผมแว็บดูคอมเมนต์ให้นิดหนึ่ง <unintelligible> ผมดูพี่น้องคู่นี้เหมือน เหมือนญาติคุยกันเลยครับ ไม่ค่อยเครียดเท่าไร แถมได้ความรู้ด้วยขอบคุณนะครับ ผมกับ
ครับ
กับพี่ธงก็เหมือนพี่น้องคลานตามกันมาแหละครับ
ครับ ลูกแม่เดียวกันครับลูกแม่ลำเพย
<chuckles> ลูกลูกแม่รำเพยเหมือนกัน ลูกแม่เดียวกัน
ครับ
<chuckles>